Monster Planet of Godzilla อย่าจำสลับกับเวอร์ชัน Netflix นะครับ ไอ้นั่นมัน Godzilla Planet of the Monster หรือว่า Monster Planet เฉยๆ Monster Planet of Godzilla ชื่อแม่งสับไปสับมา เป็นเครื่องเล่นจำลองสถานการณ์ Godzilla ที่เคยมีอยู่ในสวนสนุกซานริโอโปลูแลนด์และฮาร์โมนีแลนด์ในญี่ปุ่น ซานริโอชื่อของคุณเนาะใช่เจ้าของ Hello Kitty หรือเปล่า ไอ้เครื่องเล่นจำลองภาพเคลื่อนไหวสามมิตินี้เนี่ย เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 1994 จนถึง 1 กรกฎาคม 1998 โดยจะมีภาพยนตร์สั้นความยาว 6 นาที นำเสนอฉากต่อสู้ที่ถ่ายทำขึ้นเป็นพิเศษ ระหว่างก็อดซิลล่ากับสัตว์ประหลาดไคจูที่มีชื่อเสียงอื่นๆ โดยเฉพาะมอทรากับลาดอน โดยเราก็จะเห็นว่าดีไซน์ก็อดซิลล่าเนี่ยก็เอามาจากก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่าเลยนะครับ คือก็อดซิลล่าเฮเซมาเลยแล้วก็มีเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ตั้งชื่อว่าเอิร์ธเรียกง่ายดีเนาะ แล้วก็มีตัวละครจากยุคเฮเซเนี่ยเอาพากย์เสียงด้วย อย่างคุณเมกุมิโอดากะ ที่รับบทเป็นมิกิซาเองูสะนะครับตัวละครสาวพลังจิตเนาะ แล้วก็มีเมกุมิฮาริยาชิบาระในบท Hello Kitty ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสวนสนุกเดียวกันไงซาริโอเนาะ เครื่องเล่นนี้เนี่ยผสมผสานองค์ประกอบแฟรนไชส์ก็อดซิลล่าเข้ากับตัวละครซาริโอสร้างประสบการณ์ crossover ที่ไม่เหมือนใครสำหรับผู้เข้าชมสวนสนุก แต่ที่น่าสังเกตก็คือ เมื่อมีการนำ footage นำมาเผยแพร่เป็นคอนเทนต์พิเศษญี่ปุ่นเนี่ย ฉากที่มีคิตตี้เนี่ยถูกตัดออกไปนะครับ อาจเนื่องจากปัญหาด้านกฎหมาย หรือความกังวลเกี่ยวกับการนำเสนอตัวละครเนาะ เพราะว่าคิตตี้มันดูไม่น่าเข้าก็อดซิลล่าเท่าไหร่ แสดงว่าก็อดซิลล่าคิตตี้เคย crossover กันมาก่อนจริงๆนะครับ เสียดายที่เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นฉากสองตอนนี้มาเจอกันนะครับ